สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นสำหรับช่องทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงรายการของเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนอนและการดื่มน้ำให้ถูกต้องเหมาะสมของลูกน้อยค่ะในขณะเดียวกันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการประกาศอย่างหนักแน่นของหน่วยงานภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจที่จะไม่ทำธุรกิจร่วมกับคู่ค้าที่มีประวัติไม่โปร่งใสเพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปดูภาพของสายไฟระโยงระยางในพื้นที่ตำบลหัวหวายจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนและตกอยู่ในอันตรายมานานหลายปีแล้วพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะการนอนนี่ถือเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งปัจจัยในการดำรงชีวิตเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กเราจะได้ยินว่าการนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด พอโตมาเนี่ยเราจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคนแต่ละช่วงวัยจะมีความต้องการการนอนหลับหรือชั่วโมงการนอนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะนำเสนอข้อมูลลงลึกในรายละเอียดเลยนะคะว่าลูกน้อยของคุณวัยตั้งแต่เป็นทารกแรกเกิดถึง 3 ขวบ เขาต้องการนอนวันละกี่ชั่วโมง กลางวันกี่ชั่วโมง กลางคืนกี่ชั่วโมง แล้วนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การนอนเท่านั้น การดื่มน้ำตอนนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะเด็ก วัยที่ยังไม่เกิน 6 เดือนเนี่ย ไม่สามารถดื่มน้ำมากจนเกินไปได้ เพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้มากกว่าที่เราคิด รายละเอียดแต่ละประเด็นเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
เชื่อว่าเวลานี้คงจะมีคุณแม่หลายคนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าการนอนของลูกในแต่ละวัยนั้นต้องนอนให้ครบกี่ชั่วโมงจึงจะถือว่าเป็นการนอนที่มีคุณภาพแน่นอนล่ะค่ะว่าเด็กในแต่ละช่วงวัยนั้นจะมีชั่วโมงการนอนที่แตกต่างกันออกไปวันนี้คนหลังข่าวจึงขอรวบรวมเอาชั่วโมงการนอนของลูกน้อยวัยทารกแรกเกิดไปจนถึง3ขวบมาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนได้รับทราบและนำไปปรับใช้กันนะคะมาเริ่มต้นกันที่ลูกน้อยอายุ 0-3 เดือนก่อนแล้วกันค่ะวัยนี้จะมีชั่วโมงการนอนและการตื่นเฉลี่ยเท่าๆกันแต่ในช่วงแรกมักจะนอนในช่วงกลางวันมากกว่ากลางคืนนะคะโดยจะมีช่วงเวลาการตื่นนอนที่ไม่แน่นอนเพราะเป็นช่วงของการปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมนอกท้องของคุณแม่นั่นเองค่ะชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมสำหรับลูกน้อยวัยนี้ก็จะอยู่ที่ 14-17 ชั่วโมง สามารถนอนน้อยกว่า 14 ชั่วโมงได้ประมาณ 1-3 ชั่วโมง นั่นก็คือไม่ควรจะนอนน้อยกว่า 11 ชั่วโมง และสามารถนอนเกิน 17 ชั่วโมงได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แปลความได้ว่าไม่ควรจะมากกว่า 19 ชั่วโมงค่ะ สำหรับลูกน้อยที่มีอายุ 3-11 เดือน ช่วงนี้จะถือเป็นช่วงที่คุณแม่เริ่มจะเหนื่อยน้อยลงแล้วนะคะ เพราะว่าลูกน้อยจะมีพฤติกรรมการนอนกลางวันน้อยลงจากเดิม แต่มีช่วงเวลานอนในช่วงกลางคืนมากขึ้นค่ะ โดยเมื่อลูกอายุ 6-9 เดือน ส่วนใหญ่จะไม่ตื่นมากินนมตอนกลางคืน และจะหลับรวดเดียวไปจนถึงช่วงเช้า คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะหิวนม เพราะการที่ลูกหลับยาว นั่นแสดงว่ากินนมเต็มที่แล้ว และในช่วงวัยนี้เอง ลูกน้อยจะนอนตอนกลางคืนประมาณ 9-12 ชั่วโมงค่ะ โดยจะมีการงีบหลับช่วงเวลาสั้นๆ ประมาณครั้งละ 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง จะมีการงีบหลับในช่วงกลางวันประมาณ 1-4 ครั้ง สำหรับชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมสำหรับลูกน้อยอายุ 3-11 เดือน ก็จะอยู่ที่ 12-15 ชั่วโมง โดยสามารถนอนน้อยกว่า 12 ชั่วโมงได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง นั่นคือไม่ควรจะนอนน้อยกว่า 10 ชั่วโมง และสามารถนอนเกิน 15 ชั่วโมงได้ประมาณ 1-3 ชั่วโมง แปลความได้ว่าไม่ควรจะนอนมากกว่า 18 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของลูกน้อยที่มีอายุ 1-3 ขวบ จะอยู่ในวัยที่นอนหลับยาวรวดเดียวในช่วงกลางคืน เด็กบางคนจะตื่นมากินนมประมาณ 1-2 ครั้งต่อคืนนะคะ ส่วนในช่วงเวลากลางวันก็จะหลับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ประมาณวันละ 2 ครั้งค่ะ แต่พอมีอายุเพิ่มขึ้นก็จะหลับสนิท และระยะเวลาการนอนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น พฤติกรรมการนอนก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับผู้ใหญ่มากขึ้นสำหรับชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมสำหรับลูกน้อยอายุ 1-3 ขวบ จะอยู่ที่ 11-14 ชั่วโมง ซึ่งสามารถนอนน้อยกว่า 11 ชั่วโมงได้ประมาณ 1-3 ชั่วโมง นั่นคือไม่ควรจะนอนน้อยกว่า 9 ชั่วโมง และสามารถนอนเกิน 14 ชั่วโมงได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง นั่นก็คือไม่ควรจะนอนมากกว่า 16 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกังวลกับการนอนของลูกน้อยที่อาจจะไม่ตรงกับช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างที่เรียนให้ได้รับทราบไปบอกไว้เลยนะคะว่าไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนเขาจะมีรูปแบบการนอนที่แตกต่างกัน เด็กบางคนอาจจะมีพฤติกรรมนอนน้อยและตื่นบ่อย แต่ถ้าเกิดสังเกตดูว่าลูกยังคงร่าเริงกินนมได้ตามปกติ หรือมีน้ำหนักตัวขึ้นตามเกณฑ์ก็ยังคงถือว่าสุขภาพโดยรวมของลูกยังปกติ และแข็งแรงดีค่ะ เมื่อลูกมีอายุเพิ่มขึ้นก็จะค่อยๆปรับการนอน และมีชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมตามมาเอง และอีกหนึ่งเรื่องในการเลี้ยงลูกยุคใหม่ที่จะแตกต่างจากความเชื่อเดิม รุ่นคุณปู่คุณย่า นั่นคือทารกห้ามกินน้ำ ในสมัยก่อนหลังจากที่กินนมจะให้กินน้ำล้างปาก ลิ้นจะได้ไม่เป็นฝ้าและช่วยลดอาการตัวเหลือง แต่ปัจจุบันนี้วิธีการดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และเสี่ยงเกิดอันตรายต่อชีวิตค่ะ เพราะทารกอาจจะกินน้ำมากเกินไปจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้เรามาดูข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันนะคะ ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าทารกแรกเกิดนั้นควรจะต้องเลี้ยงด้วยนมแม่อย่างเดียว ไม่ต้องดื่มน้ำเปล่าหรือให้อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากในนมแม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง80%เป็นปริมาณน้ำและสารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการของทารกอยู่แล้วค่ะ การให้ลูกกินน้ำเข้าไปอีกจะทำให้ร่างกายของทารกได้รับน้ำมากเกินไป นอกจากจะทำให้อิ่มเร็วแล้วก็ยังจะส่งผลทำให้กินนมได้น้อยลง เกลือแร่ในร่างกายเกิดการเจือจาง น้ำหนักไม่ขึ้นตามเกณฑ์อีกด้วยนมแม่มีสารต้านเชื้อราที่จะเกิดในช่องปากทารกอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องป้อนน้ำตามเพื่อล้างปาก ถ้าหากคุณแม่อยากจะล้างปากให้ลูกก็แนะนำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ผ้าอ้อมสะอาด พันที่นิ้ว แล้วชุบน้ำต้มสุกสะอาด เช็ดที่เหงือก ช่องปาก กระพุ้งแก้ม ให้ลูกน้อยหลังจากที่อาบน้ำก็พอแล้ว ส่วนการแก้ปัญหาตัวเหลือง ไม่ควรจะเสริมน้ำหรือนมผง ควรจะให้ลูกกินนมแม่บ่อยๆ ดูดจริงจังวันละ 8-10 มื้อ เพราะในน้ำนมส่วนหน้ามีแลคโตส ช่วยให้ขับถ่ายสารเหลืองออกทางอุจจาระได้ค่ะ ส่วนการป้อนน้ำให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 6 เดือน อันนี้อาจจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะขาดสารอาหารที่จำเป็น คือพอป้อนน้ำให้เด็กเล็กในปริมาณมาก มักจะทำให้เด็กกินนมแม่หรือนมผสมได้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ถึงขั้นขาดสารอาหารได้เลย นอกจากนี้ก็ยังทำให้คุณแม่มีโอกาสที่น้ำนมจะลดลงจากการที่ลูกดูดนมได้น้อยลงด้วยค่ะ รวมถึงมีโอกาสติดเชื้อทางเดินอาหาร เด็กอายุต่ำกว่า 6-12 เดือน ไม่ควรจะกินน้ำกรองหรือน้ำขวดโดยไม่ผ่านการต้มก่อน เพราะภูมิต้านทานของเด็กยังน้อย จึงมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางอาหารได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้ยังเกิดภาวะน้ำเป็นพิษได้ด้วย ภาวะนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในเด็กอายุต่ำกว่า 6 เดือน การป้อนน้ำให้เด็กมากเกินไป จะทำให้ไตของเด็กซึ่งยังทำงานไม่เต็มที่ไม่สามารถกรองของเหลวได้ทันที แล้วอาจจะไปเจือจางความเข้มข้นของโซเดียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญของร่างกาย ที่จะช่วยรักษาสมดุลน้ำระหว่างภายในและภายนอกเซลล์ เด็กที่ได้รับน้ำมากเกินกว่าร่างกายจะปรับสมดุลได้ ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดความผิดปกติต่อสมอง เกิดอาการสมองบวม และเสียชีวิตในที่สุดค่ะ การให้ลูกน้อยกินน้ำควรจะเริ่มเมื่อลูกอายุได้ 6 เดือน เพราะระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายของลูก เริ่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว เด็กอายุ 6-12 เดือนที่เริ่มได้รับสารอาหาร หรืออาหารเสริมนอกเหนือจากนม อาจจะเริ่มให้ดูดน้ำจากแก้วหัดดื่มได้เพื่อไม่ให้ข้าวฝืดคอ แต่ปริมาณไม่ต้องมากนะคะ เพียงแค่ 2-3 ออนซ์ก็พอ แล้วควรจะให้หลังจากการกินอาหาร ไม่ควรจะให้ทดแทนนมแม่หรือนมผสมที่สำคัญ น้ำดื่มที่ป้อนให้เด็กควรเป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว และควรทำความสะอาดภาชนะแก้ว หรือขวดน้ำของเด็กเป็นประจำ เนื่องจากเชื้อโรคจากภาชนะอาจทำให้เด็กท้องเสียได้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ การนอนหลับให้เพียงพอของลูกน้อยนั้นถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะจะส่งผลต่อการเรียนรู้ สติ สมาธิ สมอง ความจำ ส่วนสูง การควบคุมอารมณ์ เพราะจะสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เป็นอย่างดี เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของแนวทางในการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากสังคมไทย สักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการเหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามการอบรม หลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.รุ่นที่ 13 นะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสรับฟังการบรรยายการอภิปรายค่ะ ล่าสุดเองเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของการที่หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเอกชนของประเทศไทยรวมถึงรัฐวิสาหกิจเขายืนยันที่จะใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการรวมถึงต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะคะเพราะว่าล่าสุดมีการประกาศอย่างหนักแน่นทีเดียวว่าจะไม่ทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ค้าที่มีประวัติไม่โปร่งใสและในขณะเดียวกันก็ยอมรับนะคะว่าเรื่องของการสร้างและการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมภายในองค์กรถือเป็นสิ่งที่ยากมากที่สุดลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.รุ่นที่ 13 รับฟังการบรรยายจากผู้บริหารระดับสูง จากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและเอกชนที่ประสบความสำเร็จในการบริหารองค์กรในหัวข้อ การสร้างความร่วมมือในองค์กรเพื่อป้องกันการทุจริตโดยนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้กล่าวถึงปัญหาในสังคมไทยว่ามาจากความเหลื่อมล้ำทางโครงสร้างและหลักธรรมาภิบาล ธนาคารออมสินเป็นธนาคารขนาดใหญ่ที่ดูแลคนฐานราก ซึ่งการเปลี่ยนโซเชียลแบงก์เพื่อช่วยคนจนนั้นทำไม่ยาก แต่ขั้นตอนวิธีการมีมาก ซึ่งต้องบริหารหารายได้และลดต้นทุน เพื่อเอากำไรจากการหารายได้เพิ่มไปช่วยภารกิจเชิงสังคม มุ่งมั่นการยกระดับความโปร่งใสและธรรมาภิบาล โดยมีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ตรวจสอบและประเมินการบูรณาการร่วมกันทั้งองค์กร โดยในปี 2564 ได้ 98.85 คะแนน และเห็นว่าการแก้ปัญหาการทุจริตได้นั้น ต้องลดโอกาสเรื่องการตั้งงบประมาณและใช้งบประมาณ ป้องกันควบคุม และหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมกับคนที่มีชื่อเสียงไม่ดี เช่นการจ่ายเงินใต้โต๊ะ หรือมีทัศนคติที่ว่ากินตามน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไร ปี 2564 ทำกำไร 25,260 ล้านบาท มาจากการลดต้นทุน และลดโอกาสการทุจริตคอร์รัปชัน นำส่งรายได้ให้รัฐสูงสุดเป็นอันดับ 4 กำไรที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งตั้งเป็นเงินทุนสำรองให้ธนาคารเพื่อความมั่นคง ยั่งยืน เป็นการสำรองสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ธนาคารตั้งมา 109 ปีและยอมรับว่าการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องที่ยากมาก จำเป็นต้องทำเรื่องนี้ภายในองค์กรอย่างต่อเนื่อง เช่นนโยบายไม่รับของขวัญ นางสาวเพียงพนอบุญกล่ำ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักกฎหมาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวว่าปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจที่มีลักษณะลูกครึ่ง ระหว่างรัฐกับเอกชน และมีบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จึงมีหน่วยงานกำกับดูแลตรวจสอบเป็นจำนวนมาก ให้ความสำคัญกับหลักธรรมาภิบาล โดยเฉพาะผู้ที่เป็นกรรมการผู้บริหารที่ต้องซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส และทำตามมติคณะกรรมการ ไม่มีส่วนได้เสียทั้งทางตรงและทางอ้อม นอกจากนี้ยังปลูกฝังค่านิยมองค์กร เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตมีนโยบายไม่รับของขวัญและรับเรื่องร้องเรียนจากการทุจริตของคนในองค์กร ให้ความสำคัญกับบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารในการขับเคลื่อนแนวปฏิบัติที่ดี โดยเชื่อว่าถ้าหากหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก นายทศพรรัตนมาศทิพย์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานบริหารความเสี่ยงบริษัทธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนกล่าวว่าปัจจุบันแรงกดดันของประเทศที่มีมากที่สุดมาจากวิกฤตโควิดที่กู้เงินมาเยียวยาและการคอร์รัปชันส่งผลต่อดัชนีการรับรู้การทุจริตไทยอยู่อันดับที่ 110 จาก 180 ประเทศได้คะแนน 35 คะแนนจาก 100 คะแนนเต็ม ปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยที่เพิ่มขึ้นถือเป็นตัวบีบคั้นที่นำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันถึงแม้จะมีกฎหมายที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในเรื่องของการเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสภาครัฐแต่ต้องมีการควบคุมภายในที่เหมาะสมไม่ให้มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ ยกตัวอย่างพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐที่มีความชัดเจนและสามารถมีบุคคลที่ 3 จากภาคเอกชนเข้ามาเป็นผู้สังเกตการสอดส่องเฝ้าระวังมีการใช้ข้อตกลงคุณธรรมในโครงการที่เสี่ยงทุจริตและหากใครที่เข้าข่ายการกระทำทุจริตจะต้องกล้ารับผิดชอบในผลที่จะตามมา นางวรยาแก้วรุ่งเรืองรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานกฎหมายและควบคุมธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนกล่าวว่าธนาคารมีนโยบายต่อต้านการคอร์รัปชันและสินบนมาจัดทำเป็นจรรยาบรรณคู่ธุรกิจที่ต้องมีความซื่อสัตย์ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนและลงนามข้อตกลงที่จะไม่กระทำการใดๆที่เป็นการทุจริตติดสินบนหรือให้ผู้ใดได้รับประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องทั้งทางตรงและทางอ้อมนอกจากนี้ยังมีหลักสูตรให้พนักงานเรียนรู้เรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันและสินบนรวมทั้งนโยบายงดรับของขวัญและเปิดช่องทางให้พนักงานแจ้งเบาะแสการทุจริตผ่านทาง Whistleblower โดยมีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานผลให้กับผู้บริหารได้รับทราบ นางสาวธิดาพรมีกิ่งทองรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานปฏิบัติการและรักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานกำกับกฎเกณฑ์และกฎหมายธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธนาคารเป็นทั้งรัฐวิสาหกิจและสถาบันการเงินจึงมีกฎเกณฑ์หลายด้านภายใต้การกำกับดูแลของหลายหน่วยงานโดยยึดหลักความยั่งยืนบนธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมีระบบติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและมีกิจกรรมส่งเสริมการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในองค์กร นางอินทราณีสุมาวงศ์อัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุดได้กล่าวถึงการปฏิบัติงานเป็นผู้ประสานงานกลางภายใต้กฎหมาย2ฉบับนั่นคือพระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดนและความร่วมมือระหว่างประเทศในความร่วมมือทางอาญาและผู้กระทำความผิดหลบหนีไปต่างประเทศทั่วโลกภารกิจสำคัญนั่นคือการส่งคำร้องขอและติดต่อระหว่างประเทศเพื่อส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาลงโทษเช่นเดียวกันกับต่างประเทศที่มีการส่งคำร้องขอมายังประเทศไทยจึงเป็นความร่วมมือที่อยู่ในพื้นฐานที่มาของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและมีสนธิสัญญาหลักต่างตอบแทนในการส่งตัวลักษณะเดียวกันที่มีโทษทางอาญาส่วนความร่วมมือที่สำคัญคือพยานหลักฐานที่จะทำให้เกิดกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริง
การอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.รุ่นที่ 13 นี้ยังคงเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันโดยไม่ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบและเมื่อนั้นการทุจริตคอร์รัปชันจะหมดไปจากสังคมไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพความงดงามของวัดภูมโนรม ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ วัดแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองไปประมาณ 5 กิโลเมตร จะอยู่บนพื้นที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่ออยู่บนภูเขา เราก็จะมองลงมาแล้วเห็นภาพวิวทิวทัศน์ของจังหวัดมุกดาหาร แม่น้ำโขง รวมถึงแขวงสวรรณเขตของสปป.ลาวด้วยค่ะเข้าไปภายในวัดเราจะเห็นรูปปั้นพญานาคที่มีความงดงามและอลังการเป็นอย่างมาก ดังนั้นวัดภูมโนรมแห่งนี้จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร และพอเข้าไปภายในบริเวณวัดก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบสักการะขอพรได้หลายจุดทีเดียว กลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ